สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มาปูสาดพี่น้อง เต็มมาแล้ว จ้า ปูสาดเต็มมาแล้ว โอ้ย เสียงรอบกอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังปรับซ้อมโชว์ใหม่นะคะมันนี่อยู่เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง สาดเต็มหน้าห้านแล้ว มาปูสาดให้เอื้อยค่ะ แต่ว่า ข้างหน้าเต็มไปแล้วจ้ะ วันนี้นะคะมวนกันแน่นอนกับบอยกับซอบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดี พี่น้องมารอให้กำลังใจเต็มสนามแล้ว เครื่องสนามสะดอกเพราะว่าสนามกว้างแห้งมานี่ กว้างขวาง มาเด้อพี่น้องเด้อมามวนน้ำกันค่ะ มาพี่น้องมา บรรยากาศก็แบบชื่นมื่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฮะ <laughs> มาถามหาสารแล้ว เดี๋ยวเราจะไป แต่งหน้ากันนะคะวันนี้เริ่มทำการแสดงสามทุ่มจนฮอดสอดแจ้งค่ะ พี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆเด้อ ตอนนี้บนเวทีกำลังปรับโชว์ใหม่นะคะ แล้วก็วันนี้มีไลฟ์สดพร้อม เพราะว่าเห็นขากล้องแล้วก็ห่านทีมไลฟ์มา standby แล้ว มาให้กำลังใจด้วยนะคะ